ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมเสี่ยงหลักสุนนะครับ ครับวันที่16ที่ผ่านมานั้นนะครับก็คือวันพุธที่16ที่ผ่านมานะครับ พู้นำจีนกับสหรัฐครับได้มีการประชุมกันทางออนไลน์นะครับ ครับตอนนี้ก็คือเมื่อประชุมผ่านไปวันนี้ก็วันที่19ใช่ไหมครับ ก็จะมีข้อคำถามตามมาเยอะแยะแล้วก็ทั้งสื่อออนไลน์นะครับไม่ว่าเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับหรือภาษาอะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีการหัวข้อที่น่าสนใจเกิดขึ้นนะครับหัวข้อที่1ก็คือ ก่อนที่ ประชุมจะเกิดขึ้นนั้นนะครับโฆษก กระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับได้บอกว่า ท่านประธาน习近平นะครับจะประชุมออนไลน์ กับประธานาธิบดีสหรัฐนะครับตามผมเชิญชวนนะครับตามเชิญชวนนะครับแต่โฆษกการต่างประเทศของสหรัฐกลับบอกว่า ประธานาธิบดีโจ ไบเดนนะครับจะประชุมออนไลน์กับ ท่านประธาน习近平ตามที่นัดหมายนะครับ คราวนี้เมื่อประชุมผ่านไปนะครับ ก็จะมีคำถามว่า ในสื่อหรือ ในออนไลน์นะครับก็จะคุยกันว่าเอ้า เรื่องนี้ใครเป็นใครชวนใครแน่ใครอยากคุยมากกว่า นะครับ หรือจีนอยากคุยกับอเมริกามากกว่าและอเมริกาจะคุยกับจีนนะครับ ก็ถามกันเยอะนะครับที่นี่ผมอยากตอบแทนอยากตอบให้ท่านชาวอเมริกาหรือว่า ภาคตะวันตกคนที่มีคติต่อจีนนะครับ ถ้าผมนะครับจะตอบครับ คุณปู่ไบเดนครับ ผมไม่ค่อยอยากคุยกับคุณปู่นะครับคุณปู่อ่ะบางทีคุยแล้วคุณปู่หลงหลงลืมครับ นะครับคุยแล้วหลงหลงลืมลืมครับคุณปู่ครับ บางทีคุยอยู่คุยอยู่คุณปู่ยังหลับเลยครับคุณปู่นะครับอีกอย่างนะครับเมื่อคุณปู่คุยเสร็จกลับบ้านตกลงกันเสร็จนะครับ รู้สึกลูกๆหลานๆของคุณปู่นะครับไม่ได้ทำตามที่เราได้ตกลงกันไปครับทำให้คนละทางครับนะครับใช่ไหมครับคุณปู่ ท่าน คุณปู่ไบเดนนะครับ ครับคุณผู้ชมครับถ้าอย่างนี้ไม่รู้จะเหมาะสมไหมก็ไม่รู้นะครับ ครับอันนี้ก็คือหัวข้อแรกนะครับที่ว่าใครอยากคุยมากกว่านะครับผมมาท่าน นาย习近平เนี่ยคงไม่ค่อยอยากคุยกับใครหรอกนะครับเพราะช่วงนี้จีนก็งานเยอะนะครับก็โอเคหัวข้อที่2ก็คือ ก่อนวันที่16นะครับน่าจะก่อนไปสักวัน2วันนะครับก่อนที่จะมีเรื่องประชุมออนไลน์เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีปลัดกระทรวงการต่างประเทศของ อเมริกา นะครับ ได้กล่าวว่า ตอนนี้ผมรู้ว่าคนจีนนี่กำลังคิดอยู่นะกำลังคิดอยู่ว่าจะไปช่วยเหลือ รัสเซีย ทางการทหารไปโจมตีกับ ยูเครน นะครับอันนี้ก็คือปลัด นะครับกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาครับเป็นปลัดนะครับ ตำแหน่งสูงๆนะครับพูดออกมาลอยๆอย่างนี้ เราก็เลยงงอ่ะนะครับ ท่านปลัดนี้ ท่านเป็นอะไรนะพยาธิ อยู่ที่ในตัวของคนจีนหรือเปล่าวะ ทำไมรู้ว่า คนจีนคิดอะไรอยู่ นะ ท่านพูดมาลอยๆอย่างนี้บอกว่าคนจีนกำลังคิดอยู่จีนกำลังคิดอยู่เอาหลักฐานอยู่ไหนอ่ะ เชื่อถือได้ไหม รู้ได้ไงว่าเขากำลังคิดอยู่เรื่องนี้รู้สึกมันก็ตลกนะครับตลกมากๆอะไรวะเขากำลังคิดอยู่ นะครับ แล้วยังอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อยากพูดก็คือ ก่อนที่ประชุม ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ หนังสือพิมพ์ อะไรนะ เขาเรียก纽约时报อะไร New York Daily News นะครับ ได้เขียนหัวข้อไว้ว่า เมื่อมีประชุมออนไลน์เกิดขึ้นนะครับ ท่านประธานาธิบดี ไบเดนนะครับจะตักเตือนจีนนะครับ ว่าถ้าจีนไปช่วย รัสเซียทางการทหารนะครับ จีนจะได้รับผลที่ตอบกลับ จะได้รับที่การทำลงโทษนะครับ บอกว่าถ้าไปช่วยนะครับจะได้มีผล ตอบกลับจะได้รับบทลงโทษนะครับ หนังสือพิมพ์ออก ก่อนที่ยังไม่มีประชุมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วประชุมเสร็จ ปุ๊บเพราะว่าเรื่องที่ทั้งสองพู้นำประชุมนี้ไม่ได้ถ่ายทอดสดตลอดใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้เลยคุยถึงเรื่องนี้ไหมนะครับ หนังสือพิมพ์ก็พูดเหมือนเดิม บอกว่าโอ้ท่าน ประธานาธิบดีโจ ใบเดนนะครับ ได้เตือน นาย习近平บอกว่า ถ้า จีน ช่วยเหลือรัสเซียทางการทหาร จีนจะรับผลที่ตอบกลับจะได้รับบทลงโทษนะครับ มีหลายนะครับโดยเฉพาะไต้หวันพูดมากเลยครับ ผมก็เลยงงว่า ทำไมเราเชื่ออย่างนี้ได้นะครับง่ายๆซะสองมหาอำนาจพู้นำในบ้านนั่งคุยกันอยู่ ฝ่ายนึงก็บอกเฮ้ยมึง ทำไมมึงไปช่วยเขานะ มึงต้องได้รับบทลงโทษนะเอา ถ้าเราเองเราจะยอมไหมครับ ถ้าผมเป็นคนถามกลับเนี่ยเอา คุณขู่ผมเหรอ คุณจะตอบยังไงครับ คุณจะตอบยังไง คุณตอบไม่ใช่ถ้าคุณตอบไม่ใช่ผมจะบอกเอาเรื่องเดี๋ยวนี้พูดซีซัวพูดนะไม่ดีนะ อ้าวถ้าอาจารย์บอกว่าใช่ฉันขู่เธออ้าวผมจะบอกว่าผมไม่เล่นด้วยนะเรื่องนี้ ใครจะโกใคร ฉะนั้นผมว่าหัวข้อนี้ที่ออกมานี้บางทีนี้คนที่ออกข่าวแบบนี้นะครับ น่าจะคิดไม่ค่อยรอบคอบนะครับคิดไม่ค่อยรอบคอบนะครับต่อไปยังมีเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ผมว่ามันน่าเป็นห่วงมากนะครับน่าเป็นห่วงมากสำหรับประเทศจีนแล้วนะครับ ก็คือเรื่อง ไอ้ที่ชาวตะวันตกนะครับโดยเฉพาะอเมริกาครับ ใส่ร้ายป้ายสีจีนปล่อยนะครับ เรื่องไม่มีก็มีไปหมดนะครับเช่นที่ผ่านมาเรื่องไอ้ซินเจียงเรื่องฮุยกัว นะครับแล้วก็เรื่องที่ว่า นนนี่นี่นะครับต่อมานี่ยิ่งเรื่องมันใหญ่ก็คือออกข่าวปลอมว่า รัสเซียมาขออะไหล่เครื่องบินจากจีน นะครับจีนปฏิเสธ แล้วว่าคนที่ออกข่าว คนที่ปล่อยข่าวออกมานี้เป็นนายพลชาวรัสเซีย ตอนนี้โดนไล่ออกจากทหารแล้ว นะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีเยอะนะครับเรื่องแบบที่ใส่ร้ายป้ายสีนี้นะครับ แล้วที่เป็นห่วงก็คือวัยรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าส่วนมาก เชื่อข่าวพวกนี้นะครับเราก็งงนะครับเฮ้ทำไมเชื่อแล้วก็เพราะว่าอาจจะอายุยังน้อยนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับและผมคิดไปคิดมานี่อาจจะมาจากว่าเพราะว่า ปัจจุบันนี้ การที่รายงานข่าวสารนะครับส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษครับก็เลยไปหานะครับสรุปได้ก็คือ ไอ้ข่าวสารที่รายงานข่าวสารภาษาที่ใช้นี่นะครับเป็นร้อยละเกือบ70เกือบร้อยละ70ครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วภาษาจีนก็ไม่ได้ออกมา ไม่ได้มีข่าวอะไรสักอย่างเลยแม้ว่าภาษาจีนจะเป็นภาษาที่ใช้เยอะที่สุดในออนไลน์ แต่มันก็ใช้อยู่ในกลุ่มจีนโดยเฉพาะในประเทศจีน นะครับ และตรงกันข้ามไอ้ YouTube ยูทูบเบอร์นะครับ Google ไอ้ Facebook นะครับหรือว่า Twitter พวกนี้อยู่ที่จีนมันใช้ไม่ได้ครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่ใช่คนจีน นะครับถ้าไม่ได้อยู่เมืองจีนนะครับเราก็ ไม่ได้ใช้ตัวอักษรจีนนะครับ ก็คือไม่ค่อยได้ใช้เว็บไซต์ของจีนนะครับตอนนี้เว็บไซต์ที่เราใช้ที่ภาษาจีนนี้อยู่นอกประเทศนั้นอาจจะเป็นคนจีนเป็นคนส่วนน้อย ก็คือข่าวสารของจีนที่จะ ออกไปจากทั่วโลกที่จะไปอะไรครับกระจายอิทธิพลของเขาอ่ะมันเครียดมาก คล้ายๆกับว่าตัว ภาษาจีนเนี่ยปิดกั้นตัวเองอยู่ที่ในวงคนจีนนั้น คล้ายๆไม่ค่อยให้คนอื่นได้รู้นะครับก็เลยเมื่อเกิดข่าวปลอมอะไรมา พวกภาษา อังกฤษนะครับภาษาไม่ว่าของจริงของปลอมก็ใส่ไปเมื่อของปลอมพูดไปพูดมาเป็นร้อยๆรอบนะครับเราก็เชื่อเลย เพราะว่ามีสำนวนว่าถ้า การโกหกเป็นร้อยรอบการพูดโกหกร้อยรอบพูดไปพูดมามันก็กลายเป็นจริงได้นะครับฉะนั้นก็เลยไอ้นี้น่าจะต้องโทษรัฐบาลจีนนะครับต้องไปโทษคนจีน ทำไมไม่พยายามเปิดการใช้สื่อให้อิสระคนจีนบ้างนะครับส่วน วันนี้นะครับก็น่าจะมี ภาษาจีนสัก2ตัวนะครับสัก2ตัวนะครับ ไม่เยอะภาษาจีน2ตัวนะครับตัวแรกมันก็คือคำว่า ประธานาธิบดีนะครับภาษาจีนจะเรียกว่า总统 ครับภาษาจีนเรียกว่าจืออง总 คือ เธอองถงนะครับ 总统นะครับ总统总统ก็คือประธานาธิบดีนะครับประธานาธิบดีแต่ นาย习近平นะครับคนจีนไม่ได้เรียกว่าประธานาธิบดีนะครับประเทศจีนเขาเรียกว่า主席นะครับ主席主席นะครับ ส่วน主席นี้ถ้าเปตรงๆก็แปลว่าคนที่นั่งหัวโต๊ะนะครับก็คือเราจะเรียกว่าประธานนะครับประธานนะครับประธานสีนะครับ อยู่ที่จีนเขาเรียก习近平ก็เรียกว่า习主席นะครับไม่ได้เรียกว่าสี总统นะครับดังนั้นก็คือจะแตกต่างกันนะครับ总统ก็คือประธานาธิบดีนะครับส่วน主席主席ก็คือประธานนะครับ习主席อันนี้คือ拜登总统นะครับ习主席ว่าที่จีนนะครับคอมมิวนิสต์จะไม่มีคำว่า总统นะครับมีแต่主席นะครับรองลงมาจะเป็นอะไรเลขานะครับจะเป็นเลขาครับวันนี้ก็จะมีเพิ่มอีกสักตัวนะครับตัวที่3นะครับตัวที่3ก็คือFacebook นะครับ Facebook ภาษาจีนจะเรียกว่าเหลียนชู Facebook นะครับ อันนี้คือเหลียนชู อันนี้ Facebook นะครับ Facebook ภาษาจีนจะเรียกว่าเหลียนชูนะครับเนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วนะครับอยู่ในประเทศจีนครับใช้ไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับเหรียญก็เปตามตัวอักษรอังกฤษนะครับเหรียญชูเหรียญหน้าชูแปลว่าหนังสือนะครับเหรียญชูนะครับส่วนไอ้ Google นะครับภาษาจีนเรียก Google Google นะภาษาจีนจะเรียกว่า Google นะครับภาษาจีนเรียกว่า Google นะครับ อันนี้ยังมีตัวอื่นครับตัวอื่นวันนั้นเรา ค่อยมาเอาออกมานะครับ เราวันนั้นเราค่อยมาต่อนะครับยังมีอะไรครับทวิตเตอร์แล้วอะไรนะยูทูบเบอร์อะไรนี้นะครับวันนั้นค่อยมาต่อนะครับวันนี้ก็เราสัก4ตัวนะครับ总统ก็คือประธานาธิบดีนะครับส่วน主席แปลว่าประธานนะครับเหรียญซู Facebook กูเกิลอันนี้คือ Google ก็คืออะไร Google นะครับ Google Google เรื่องการเมืองเนี่ยนะครับก็เป็นความคิดส่วนตัวนะครับทำให้ถูกต้องก็มีคอมเมนต์มานะครับมีอะไรก็แนะนำมานะครับครับขอบคุณมากนะครับ